ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะเราได้จัดโครงการบริการให้คำปรึกษาแล้วก็ให้บริการด้านเทคโนโลยีนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนง่ายๆนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในตอนนี้นะคะเริ่มต้นก็คือผลิตภัณฑ์แรกที่เราจะทำก็คือ ง่ายๆเลยก็คือน้ำยาล้างจานนะคะน้ำยาล้างจานนี้เราสามารถใช้ได้ในครัวเรือนทำด้วย กันในครอบครัวง่ายๆนะคะเริ่มต้นเลยนะคะอันนี้ขอแนะนำตัวก่อนนะคะอันนี้วิทยากรคือผู้ช่วยศาสตราจารย์สังเวยเสวกวิหารีค่ะ ส่วนดิฉันอาจารย์ธนาพรบุญชูสวัสดีค่ะ โอเคนะคะเราเริ่มกันเลยนะคะสำหรับสูตรแรก เริ่มต้นโดยการ เราจะมีสารที่ใช้นะคะอันแรกก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือสารเพิ่มฟองนะคะ คราวนี้สารเพิ่มฟองเราจะใช้ปริมาณ200 กรัมนะคะเราก็จะเทไปในถังขนาด 20 ลิตรนะคะ20 ลิตรเทลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอเราถังก็ประมาณนี้นะคะถังประมาณนี้นะถังขนาด20 ลิตรหลังจากนั้น เราก็จะเติมน้ำนะคะเราก็ใช้น้ำสะอาดนะคะน้ำสะอาดเราใช้ปริมาณทั้งหมด9 ลิตรนะคะ ถังนี้6 ลิตร ถังนี้3 ลิตรนะคะก็เทใส่ลงไป ค่อยๆเทนะคะ พอเราเทเสร็จนะคะเราก็จะใช้ไม้พายกวนนะคะกวนสารเพิ่มฟองนะคะให้มันเข้ากับน้ำนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยนะคะ โอเค ในระหว่างที่เรากวนสารเพิ่มฟองนะคะเราก็จะเตรียมอีกถังหนึ่งนะคะเป็นถังเล็ก ถังนี้ นะคะถังนี้เป็นถังเล็กเพราะว่าเราใช้สารปริมาณไม่เยอะนะคะถังเล็กที่เราใช้เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ เราจะใช้ผงข้นนะคะผงข้นก็คือเกลือที่เราใช้ในบ้านนั่นแหละค่ะสามารถใช้ได้นะคะเขาทำหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ช่วยให้ น้ำยาล้างจานของเราเนี่ยมีความเข้มข้นนะคะแต่อันนี้ขอเตือนนิดนึงนะคะถ้าเราใส่เยอะเกินไปมันอาจจะทำให้สูญเสียความเข้มข้นไปก็ได้นะคะคราวนี้เราก็จะใส่ลงไปเลย โอเคนะคะ หลังจากนั้นก็ ใช้น้ำแค่ลิตรเดียวนะคะลิตรเดียว นะคะนี่คือน้ำลิตรเดียวอันนี้อาจารย์ตวงมาแล้วนะคะ แล้วก็จะกวนนะคะกวนให้มันเข้ากัน กวนไปเรื่อยๆนะคะกวนไปเรื่อยๆ โอเค คราวนี้วิทยาศาสตร์มาเกี่ยวอะไรกับครัวเรือนใช่ไหมคะคราวนี้สิ่งที่เราทำเนี่ยสารบางตัวเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะคะที่เดี๋ยวเราจะเติมเข้าไปเนี่ยตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า หัวแชมพูนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้คือหัวแชมพู เราใส่ทำไมเราใส่เพื่อที่มันเป็นสารที่มีคุณสมบัติในการ ลดแรงตึงผิวเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยสามารถล้างจานได้สะอาดขึ้นสังเกตได้ว่าถ้าเราใช้น้ำเปล่าล้างมันไม่เกลี้ยงอยู่แล้วเราต้องผสมน้ำยาล้างจานด้วยดังนั้นในสูตรของน้ำยาล้างจานทั่วๆไปรวมถึงสูตรของอาจารย์ด้วยก็จะใส่สารลดแรงตึงผิวซึ่งตัวนี้คือสารลดแรงตึงผิวนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในถังนี้ โอเคนะคะ ทีนี้ระหว่างอันนี้ก็น่าจะละลายพอสมควรแล้วใช่ไหมคะโอเค เรียบร้อยเราก็จะเอาถังนี้พักไว้ก่อนนะคะเอาถังนี้ไว้ก่อนเราก็จะเติม ตัวนี้สารลดแรงตึงผิวซึ่งมันก็คือหัวแชมพูนั่นเองนะคะตัวนี้ โอเคเราก็เทเข้าไปนะคะค่อยๆเทที่หลักคนค่ะ โอเค นะคะค่อยๆเทลงไปนะคะ คราวนี้สารพวกนี้หาซื้อได้ยังไงก็ตามร้านขายเคมีภัณฑ์ทั่วไปนะคะเขาก็จะมีขาย ทำได้ไม่ยากนะคะเด็กๆก็ทำได้ โอเคค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะพอหลังจาก มันเข้ากันนะคะ เข้ากันแล้วนะคะ โอเคถ้ามันเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอาถังนี้ นะคะถังนี้ เทใส่ลงไปในถังใหญ่ถังแรกที่เราทำไว้นะคะโอเค โอเค เสร็จแล้วเราก็โอเคหมดถังนะคะ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆ คราวนี้ กวนไปเรื่อยๆก่อน ให้มันเข้ากัน พอสองถังนี้ กวนเรียบร้อยแล้ว ละลายเข้ากันเรียบร้อย ก็จะใช้อันนี้ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือสารขจัดคราบ คุณสมบัติของมันก็คือทำให้คราบสกปรกนี้ นะคะ มันออกได้ง่ายขึ้น มันก็เหมือนกับมันช่วยกันนะคะ โอเค อันนี้สมมติว่ามันเข้ากันแล้วเนาะ จริงๆมันต้องใช้เวลานะคะ เพราะเรามีเวลาน้อยนะคะเหลือตั้งหลายสูตร โอเคค่ะ เราก็จะใส่สารขจัดคราบเข้าไปนะคะ โอเค สุดท้าย เราก็จะเทตัวนี้ลงไปนะคะ โอเค นะคะ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะ เข้ากันได้ดีนะคะ เข้ากันได้ดี แล้วก็สารทุกตัวละลายเป็นเนื้อเดียวกันหมด ซึ่งพอหลังจาก มันละลายเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้าเราต้องการจะแต่งสี เราก็สามารถเติมสีได้นะคะ วันนี้อาจารย์เลือกสีเหลืองนะคะ สีเหลือง สีอันนี้คือสีอะไร มันคือสีที่มัน ละลายน้ำได้ หรือสีผสมอาหารนั่นเองนะคะ เพราะเราใช้กับจานใช่ไหมคะ โอเค สมมติว่ามันเข้ากันเรียบร้อย เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมสีลงไปนะคะ ซึ่งเวลาเติมสีเนี่ย โอเค เราก็จะหยดไปใส่ตามที่เราพอใจกับสีนะคะ อาจารย์ก็หยดใส่ลงไป โอเค ใส่สีก็กวนให้สีเข้ากันไป ส่วนกลิ่นนะคะ กลิ่นเนี่ยเติมหลังสุด ที่เราเติมหลังสุดเพราะว่าถ้าเราเติมไปก่อนกลิ่นมันจะหายไปนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นนะคะ อันนี้เป็นกลิ่น คราวนี้กลิ่นที่เราจะใส่วันนี้เราจะใส่กลิ่นมะนาวนะคะ ใส่กลิ่นมะนาว โอเค เราก็ใส่ไปประมาณ 50 มิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะเทลงไป โอเคนะคะ โอเค เราก็จะใส่กลิ่นลงไปนะคะโอเค พอเราใส่เสร็จก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เวลากรอกใส่ขวดเนี่ยเราควรจะรอให้มันฟองยุบก่อนอาจจะทิ้งไว้1คืนก็ได้นะคะอาจจะทิ้งไว้1คืนก็ได้นะคะแล้วค่อยเทใส่ขวดนะคะคราวนี้ขวดที่เราบรรจุก็จะมีผลิตภัณฑ์ให้ดูข้างหลังนี้นะคะเป็นขวดแบบนี้นะคะขวดแบบนี้นะคะเราก็จะเทใส่ขวดแบบนี้คราวนี้ก่อนที่จะเทก็ให้ฟองยุบพอฟองยุบเสร็จนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเป็นลักษณะนี้ นะคะเป็นลักษณะนี้ ใสแบบนี้แล้วก็ถ้าเป็นขวดใสมันก็จะเห็นชัดเจนขึ้น นะคะคราวนี้ต้องบอกก่อนว่าสูตรนี้เราไม่ได้ใส่สารกันเสียนะคะคราวนี้อายุการใช้งานมันอาจจะไม่ได้นานมากเหมือนน้ำยาล้างจานทั่วไปแต่ว่ามันก็น่าจะปลอดภัยกว่านะคะ